สารีบุตรปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเพิ่นสึกแล้วบอกเพิ่นบวช ก็เลียนแบบเพิ่นตัวเลียนแบบครูบาอาจารย์ เลียนแบบพระพุทธเจ้าเป็นสาวกไผล่ะเป็นสาวกพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าสาวกจังได๋คือเป็นน้ำก้นไม่ออกน้ำก้นผู้หญิงพุ่นมันบ่แม่น เออคุยไปซื่อฮัลโหลเว้าซื่อ เออเรื่องเจ้าของ เว้าให้เขาเชื่อถือซื่อๆเว้าให้เขาหลงงมง่ายไปตามซื่อๆตัวพระก็ดีสำนึกเจ้าของในส่วนตัวเออ เขาเป็นพระในรูปหัวเจ้าของนี่ที่หัวโลนบ่นี่ผ้าเหลืองบ่ส่วนตัว เออ มันคันได้จังซี่มันก็สิมีศีลมีธรรมต่อไปตัวมั่นคงในพระศาสนาส่วนตัว พระญาติพระโยมอยู่เย็นเป็นสุขส่วนตัวพระความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันมันก็อยู่เป็นสุขอยู่เย็นเป็นสุข เพราะฉะนั้นพระนี่หายาก อาตมาอายุสององค์เท่านั้นเดียว ไผสิบวชก็ไปบวชเด้อไผสิไปอยู่นำก็ไปแทนอาจารย์วินัยให้แน่แต่ตัว ลูกหลานญาติพี่น้องไผก็ได้ โฆษณาแนวอื่นเขาโฆษณาเบิ่งกันว่าสั่นเห็นบ่ ในจอโทรศัพท์หมู่เจ้ามันไม่มีแต่เรื่องโฆษณามีแต่เรื่องขายของตัว มีแต่เรื่องที่เอาตัวมีเรื่องที่ให้ให้ก็บ่ให้ซื่อๆเลยให้เอาองค์เสร็จแน่ ให้ซื่อๆมันดีแล้ว ให้ซื่อๆให้ฟรีๆมันไผให้ได้พ่อแม่นั่นให้ลูกทั้งหลานให้ของฟรีแต่ตัว ให้ตัวให้ตนให้ธาตุสี่ขันธ์ห้านี่ให้ฟรี คอยบ่มีเงื่อนไขหยัง ให้มาก็เลี้ยงใหญ่ เลี้ยงใหญ่แล้วก็บ่พอให้ได้รับการศึกษาเราเรียนมีความรู้ เพิ่นก็ให้ฟรีๆนี่ของฟรี บ่มีดอกผู้อื่นสิให้ฟรีนอกคุณพ่อคุณแม่พ่อแม่นี่ดีเลยเด้ให้หูให้ตาให้อวัยวะของเฮาให้ฟรีเบิด นั่นล่ะมรดกนั่นล่ะตกทอด มรดกตกทอดจากคุณพ่อคุณแม่ จะไปหาที่หาทางหาเงินหาทองหาทรัพย์สมบัติเอาหยังไปหา ก็เอารูปร่างกายนี่ตัวเอาหูเอาตาเอามือเอาขาเอาแขนตัวนี่เราทุน เจ้าสติจงว่าเจ้าว่าไม่ทุนมีทุนทุกคนทุนได้มาจากไสได้มาจากพ่อจากแม่สันตัวโอ้ยเจ้าหลายมันพ่ออย่างเอาละพรซะ <laughs> เทศหลายแล้วดอกไปเทศอยู่วัดคนเนี่ยอันนี้มันบ้านมันบ่เป็นวัดที่จะบอกเด้ บื้อซะก่อนเอว่างซะก่อนเด้อเอาละพรบัดนี้ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพเพียนติโย วิวัชชันตุสัพ โควินัส สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี อายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุฒา ยิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารังทาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสขาจะเม อาเกนังทัสสะปุเพกตมโน นาหิรนังวาโสโก วายาวัญญาปริเทวนา เปตานมัฏฐายะเอวังเตตันติยาตโยอายัญจะโค ทักขินา สังฆัมหิสุปฏิติตาเทกรัตตังหิตายังสถาน โอปกัปปติโสยติธรรมโมจะ
ยังนิทา
ติโตเปตานปุชาจกตาอุราราภรัญจะเทโข
มโน
ปะเทนังตมเห ปุญญังปัสสุตังอนาปกันเตภวะตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา เวนัสตาโสเถภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขัน
ตุสัพ
พเทวตาสัพ
พธัมมา
นุภาเวนัสตาโสเถภวันตุเตภวตุสัพ
มัง
พรังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสถีภ วันตุเต